โอ้ รถรอคิวเยอะจัดโอ้ ทีมงานไหนนี่ โอ้ยฟูโซ่ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ว้าคันนี้ ว้า ไปดูกันหน่อย โอ้ ไปตะลุมเลย ลมแรงจัดโอ้ โอ้ โอ้รุ่น11สวัสดีครับ ฮะ ติ๊กเกอร์ มี อยู่ในรถเก๋งจอดเอาเด้อ <laughs> โอ้ทีมงานไหนวะเนี่ย โอ้โห นาซา140รุ่น11โอ้เล่นโพนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อลอกนาลอกนา นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโพน โอ้ยสวยงามสวยงาม ทีมงานเสียออฟนะครับ เสียออฟเสียออฟโซนเฉลิมพระเกียรติ ทีมงานนี้แต่ก่อนใช้ Mark 3นะ เอ้ยมี Mark 3แล้วก็ไปจัด รุ่น8 140รุ่น8มาแล้วก็คันนี้ครับ เพิ่งจัดมาครับ โอ้ ลมแรงจัดเลย มาคันต่อไปครับตอนเดียว เมษานี่ไม่ใช่แต่ร้อนอย่างเดียวนะ <laughs> ฝนก็ตก เรียกพายุฤดูร้อน มีเสียงถอยด้วยไม่ธรรมดา ยะยะ ตอนเดียว คันนี้คุ้นๆไป รถเสียปืนหรือเปล่าวะคันนี้ เย้นะคะ ใช่เสียปืนไหมเนี่ย ไม่แน่ใจนะ สวัสดีครับ โอ้ยเสียปืนนี่เองเป็นยังไง
ไปทุกที่
ไปทุกที่ที่มีงาน รถเจ้าของอ่ะ
ตอน
จอด โอ้ยเป็นไงงานเยอะไหม
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะ เอ้าอะไรคัน FC ที่ซื้อที่มาจากเสียท็อปอ่ะวิ่งอยู่ไหน
อยู่บ้านนั่นแหละครับ
อ้าวเหรอ
จอดเหมือนกัน
จอด งานน้อยบ่แถวนั้น
น้อย
ไม่ค่อยมี อ๋อ โอเคโอเค เสียปื๊ด ตัวน่าจะ วิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ครับ วิ่งโซนพนมรุ้งครับโซนนี้โซนพนมรุ้ง เสียงเครื่องนิ่มจัดเลยคันนี้ ไป โอ้เอื้อ มา ฟูโซ สีสวยดีครับ คันนี้ เป็นตัวไฟเตอร์ครับคันนี้ ทรงได้มากเลยนะสวย เป็นรถที่ราคาไม่ค่อยแรงนะครับ รุ่นนี้ประมาณ70ต้นๆไป ถ้าออกจากอู่ประมาณ70ต้นๆหรือว่า60กว่าก็มีนะ แล้วแต่ว่าจะได้คัสซีนอกคัสซีไทยครับ เครื่องยนต์มี2รุ่นครับ 6M 61 เป็นฝาส้มกับ ฝาม่วงครับฝาม่วงจะเป็น225ฝาส้มจะเป็น ไอ้ป้ายเขาเรียกป้ายมันเป็นป้ายอ่ะป้ายส้มป้ายม่วงมั้ง ป้ายส้มจะ210นะครับ ดู จอดรอเพียบ น่าจะเป็นช่วงที่เขาตีจอมปลวกด้วยแหละมันเลยช้าครับ รถดำเลยต้องรอ เอา ฝาท้ายเปิดแล้ว ไป โอ้ขี่แตกเลย <laughs> ราดครับ มา คันต่อไปครับ โอ้ ไฮเทคไฮเทค ถือว่างานเยอะครับทีมนี้โซนพนมรุ้งครับ คันนี้ออกยังไม่ถึงปีนะครับ ยังไม่ถึงปี เป็นยังไงบ้างครับรุ่นนี้ เถ้าแก่ไหนใช้ครับใช้ดีเปล่า มีอะไรที่จุกจิกจู้จี้ไหมรุ่นนี้ ราคาเนี่ย มือหนึ่งนี่ลงหรือยังคันนี้รุ่นนี้ เสียงนี่ กระหึ่มกระหึ่ม ทรงมันได้นะ104ช่วงล่างมันยาวดี ฟืดฟาดฟืดฟาดเลยครับ อยู่ฝั่งโน้นไม่ได้นะครับ ฝุ่นตลบอบอวน อ๋อ ไป มาคันต่อไปครับ โอ้มีโรบอคอปด้วยนะ มา เดก้าอูสงวนศักดิ์ ว้าว ลมแรงจัด ไมโครวัน100เที่ยวนี้ก็อยู่ได้สบายแล้วครับ ตักวันละร้อยละร้อย ยิ่งรถดำเยอะดียิ่งชอบครับ <laughs> ได้เที่ยวเยอะ ว้า หลบก่อน โอ้ โอ้ดู ไป มา เจ้าร็อก มอใหญ่ โอ้มีรถไฟด้วยนะเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ถ่ายทีมงานนี้นานแล้วนะ เสียออฟเนี่ย น่าจะปีหนึ่งแล้ว ลบก่อนลบก่อน น่าจะใกล้ย้ายบ่อแล้วนี่จะหมดแล้วนี่ โอ้ว้าวเต็มเต็มเลยครับดูครับ รับฝุ่นเต็มเต็ม ช่วงนี้พายุเข้าครับพี่น้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ อยู่ดีฟ้าผ่าได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องฝนตกครับ พายุฤดูร้อนครับ ไม่จำเป็นต้องฝนตกก็ฟ้าผ่าได้ครับ ว้าโอ้โห ดู นี่ดูครับกว่าจะได้คลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ต้อง คลุกฝุ่นดูอะ ว้าว้าโอ้ ใครจะทำ YouTube สายนี้ต้อง อดทน ว้า อ้าวเฮ้ยคันนี้ เห็นวิ่งอยู่กับกลางบุญนี่ ไม่ใช่เหรอ สงสัยกลางบุญนี่งานหมดแล้วมั้งนี่ เฮ้ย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  เราจะไปอยู่ทางไหนดีวะนี่ ทางนี้แล้วกัน โอ้ เราต้องไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว อึ๊บ เอ๊ะ ไม่ไหวแล้ว อู้ เอ๊ะ เรามาอยู่ใกล้ๆปุกกีแล้วกันแจ๋วเลยฝั่งนี้ เอดู ปุกกีสียังไม่ค่อยถลอกเลย ตักไม่ได้หยุดเลยลูกพี่โอ้โห สลักยังแน่นอยู่ครับ ว้า ไป มีรถไฟด้วย เสียกอยหรือเปล่านะ เสียกอยเด้นั่น มา เสียก้อย มีกรองแก้วด้วยครับข้างบน ดินใกล้จะหมดแล้วครับ อีกคนละ เที่ยว หมดแน่นอน <laughs> โอ้โห แหม ช่วงนี้มันไอช่วงที่เขา กลับรถพอดีแล้ว เนี่ย ดินมันแตก <coughs> ลอกนาได้ฝีมือครับ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อครับ โอ้ย เสียก่อย มาคันต่อไป อ้าว คันไหนก่อน ไม่ใช่โรโบคอปก่อนนี่ มา เดี๋ยวปิดท้ายกับเจ้าโรโบคอปครับ ภาพเสียงคมชัดหรือเปล่าพี่น้อง โอ้โห ยังไงยังไง สังเกตได้ว่าคนขับแมคโครนี่ ยกต่ำไว้ก่อนครับ ตักปุ๊บอย่าเพิ่งยกสูงครับ เพราะว่าฝุ่นมันดู เนี่ย ใช้กันยาวๆครับรถใหม่ 10 ปีนู่นแหละได้ซ่อมครับ เก็บอย่างเดียว ไป เอามาเจ้าโรโบคอป สุดท้ายท้ายสุด คลิปนี้ก็หวังว่าจะอิ่ม เต็มอิ่มกับเจ้า140รุ่น11มา ปิดท้ายกับเจ้าโรโบคอป ให้ดูทุกคันครับ ภาพไม่สวยภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดขออภัยด้วยครับ โทรศัพท์เริ่มจะเก่า <laughs> รุ่นใหม่ๆก็เริ่มมาแล้วอันนี้รุ่นเก่าแล้วโทรศัพท์ อันนี้คุ้นๆไว้คันนี้ โรโบคอปคันนี้ น่าจะเป็น รถอูเสียอันนะ เนี่ย ว้า <laughs> ดู โชคดีที่มีลมช่วยไปฝั่งนู้นครับ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ